เพราะฉะนั้นขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะน้องๆ ต้องใช้ความสามารถมากกว่านั้นนิดนึง มาดู that when when เป็นเวลาใช่ไหม the place ผิดอยู่แล้ว as what กับ if so มันไม่ใช่ใช่ไหมคำเชื่อม as what ขณะที่อะไรมันไม่ดูมันไม่มีเราที่เราเห็นคำเชื่อมของ adjective clause ใช่ไหม adjective clause เราก็เรียนมาแล้ว มันก็คือ when where why how who whom whose which that ใช่ป่ะ ไม่มี what เลยผิด if so เป็นของ adverb clause จำได้ไหม if so ก็คือบอกผล บอกเขาเรียกว่าไง condition เพราะฉะนั้นก็ผิด เหลืออยู่ข้อเดียวคือข้อ 4 from which ลองมาดูซิว่ามันถูกจริงหรือเปล่า ถ้าใส่ from which เข้าไป ขอเขียนนิดนึง เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ใส่เป็น from which มันอาจจะไม่ใช่ where ในเมื่อ where ไม่มีเนี่ย มันก็ไม่ถือว่า เอ้ย แบบเรา desperate หรือว่าไม่มีตัวช่วยอะไรเลย หรือว่าจะใช้อย่างอื่นไม่ได้ไม่จริง แต่ว่าการที่เราใช้ from which ถูกเนี่ย เพราะว่าถ้าเราคำเชื่อมเนี่ย หรือว่าอนุประโยคเนี่ย ตัว verb ในอนุประโยคมันใช้ preposition จำได้ใช่ไหมคะ อย่างที่พี่บอกว่าเออ มันมีความไฮโซ ก็คือเอา preposition มาไว้หน้าคำเชื่อมใช่ไหมมันจะไฮโซ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้มี preposition ปุ๊บเนี่ย ใช้ which โอเค หรือ where เฉยๆก็ได้ from which ก็จะดูเป็นจะดูไฮโซนิดนึงนะคะน้องๆ from where ก็โอเค แต่เมื่อมี from which ก็โอเคเหมือนกัน มาดูความหมายดูสิเขาบอกว่าเป็นรากฐานที่คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการจากไอ้ middle ground นี้ใช่ไหม You get what you want from the middle ground แล้วก็ and continue to want what you have from the middle ground มันคือคำขยายนั่นเอง ใช้ from ถูกต้อง มาดูข้อต่อไป Personal success is not measured by who you are, you possess or what you have accomplished. ที่เราแปลไปก็คือไม่ได้วัดใช่ไหมความสำเร็จส่วนบุคคลเนี่ยไม่ได้วัดมาจากว่าคุณเป็นใคร มีอะไร แล้วก็ทำความสำเร็จอะไรบ้าง มาดูซิว่า รูปประโยคเป็นยังไง รูปประโยคมีประธานแล้ว personal success ประธาน มี is verb is not measured by นี่ตัว verb ทั้งหมด มี by คือ preposition หลัง prepo ที่เรารู้มันก็คือ noun ถูกไหม I go to school by car อะไรเงี้ย by บวกนามถูก แล้วเราก็เรียนเหมือนกันว่า by หรือ preposition เนี่ยก็บวก gerund ได้ใช่ไหม I come to school by driving อะไรเงี้ย โดยการขับรถมา แต่ว่าเราก็จำได้อย่างหนึ่งว่า by หรือว่า preposition เนี่ย บวกอะไรได้อีก บวก noun clause ก็ได้ถูกไหมมาดูซิว่าถูกอย่างที่เราเรียนหรือเปล่า by who you are นี่เป็น clause อนุประโยคหนึ่งอัน มี comma จุด you possess และ or what you have accomplished อนุประโยคที่หนึ่งไม่ได้วัดโดยว่าคุณเป็นใคร มีอะไรประสบความสำเร็จอะไรบ้าง มีสามอันถูกไหมใช้ by ติดกันหมด แต่เขาละไว้ It's not measured by who you are, by จุด you possess or by what you have accomplished ก็คือใช้ตัวเดียวกันทีเดียวไปเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ who เชื่อม who you are คุณเป็นใคร มีอะไร มี what you have เพราะฉะนั้นมี prepo เสร็จจะต้องมี noun clause ถูกไหม นี่คือสิ่งที่เราต้องการก็คือ noun clause noun clause ก็คือประโยคชนิดหนึ่ง มันก็มีประธาน มี verb ได้เหมือนกัน แต่ในเมื่อมีประธานกับ verb แล้วเนี่ย สิ่งที่หายไปคืออะไร คือคำเชื่อม อย่างเช่น ตรงนี้มี who ตรงนี้มี what ใช่ไหม อันนี้คำเชื่อมหาย คำเชื่อมที่เราต้องการคืออะไร เขาถามว่า you possess มีอะไร เวลาเราพูดใช่ไหม ไม่ได้วัดเลยว่าคุณเป็นใคร มีอะไร possess อะไรเนี่ยคืออะไร เวลาเราพูดภาษาอังกฤษเราจะถามว่าอะไร มีประมาณน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าไงจำนวนถูกไหมจำนวนหรือว่าสิ่งของ มาดูตัวเลือกซิว่าจะช่วยเราได้หรือเปล่า มี what ไหมมีอะไรใช่ไหม เรามีอะไร what ข้อ 6 how much a few a little how many ไม่มีอะไรที่เป็น what เลย ผิดก็คือไม่มีให้เลือก ฉะนั้นจะต้องมาใช้ความสามารถอีกเช่นกันค่ะน้องๆ อันที่เรารู้เราคือเราต้องการคำเชื่อมถูกไหมคำเชื่อมของอนุประโยค ฉะนั้นตัด a few a little ทิ้ง หรือ how much กับ how many อย่างที่พี่บอกก็คือมันก็ออกมาเชื่อมได้ใช่ไหมอย่างเช่นเราเมื่อกี้เราบอกว่า she doesn't know how old he is ใช่ไหมคำว่า how old มันก็คือมันเป็นคำถามแบบเขาเรียกว่าไง มันติดกันมาอย่างเงี้ย เหมือน how old are you อะไรเงี้ยใช่ป่ะ มันติดกันอย่างเงี้ย how much how many ก็เป็นคำเชื่อมได้เหมือนกัน เหลือ how much how many ดูซิว่าเราจะเลือกอะไร how much ใช้กับนามที่นับไม่ได้ถูกไหม uncount un นะ how many บวก countable noun มาดูซิว่า you possess มันคืออะไรสิ่งที่คุณมีมากแค่ไหนว่าคุณมีมากขนาดไหน การครอบครองอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคไอ้ถ้าสิ่งครอบครองอาจจะเป็นรถเป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันนับได้ก็จริงแต่เขาอาจจะพูดถึงว่าครอบครองเงินที่ดินอะไรอย่างงี้ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกลางๆเนี่ยเราก็ควรจะใช้เป็น how much ไปเลย how many ออกจะดู specific อาจจะดูแบบ ฟันธงไปนิดนึงว่าน่าจะเป็นสิ่งของที่นับได้เราก็กลางๆอาจจะเป็นเงินก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่สิ่งที่คุณมีเนี่ยมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินใช่ไหมคนเราวัดความร่ำรวยวัดความสำเร็จจากอำนาจแล้วก็จากเงิน เพราะฉะนั้นใช้ how much ดีกว่า เขาก็บอกแล้วว่าเนี่ย personal success เนี่ยไม่ได้วัดจากสิ่งที่มีสิ่งที่สำเร็จนะ Instead แต่ personal success is measured by how good you feel about who you are, what you have done and what you have. แต่วัดจากความรู้สึก ดีกับตัวเองก็คือรู้สึกว่าตัวเองดีขนาดไหนภูมิใจในตัวเองว่างั้นเถอะแล้วก็ทำอะไรไปแล้วบ้างอาจจะทำดีให้กับสังคมเนี่ยก็ถือว่าเป็น personal success นะ แล้วก็สิ่งที่คุณมีคืออาจจะไม่รวยเท่าคนอื่น แต่ฉันก็ภูมิใจอะไรเงี้ยนี่ก็ถือว่าเป็นแบบความสำเร็จชนิดหนึ่งคือเป็นอัตตานั่นเอง Personal success is within our grasp โอ้ยไขว่คว้ามาได้นะ personal success เนี่ยแต่ we must clearly know จะต้องรู้ให้แน่ชัด เมื่อกี้เราบอก know something ใช่ไหมรู้อะไรก็ไม่รู้ and set our intention to have it แล้วก็จะต้องตั้งใจเอามันมาให้ได้ มาดูสิ่งที่เขาต้องการ We ประธาน must clearly know ฉากนี้เป็น verb นี่คือประโยคหลักถูกไหม know know something สิ่งที่เขาต้องการตรงนี้คือ object clause ที่เป็น object ได้ก็คือ noun clause ดูซิว่าตัวเลือกอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะได้ personal success เนี่ยเราจะต้องรู้อย่างแน่ชัดว่าไอ้ personal success เนี่ยคืออะไร แล้วค่อยตั้งใจว่าจะ ทำเอามันมาได้ยังไง คืออาจคนเราอาจจะอยากจะมีความสำเร็จต่างกันบางคนอาจจะ อยากจะได้เงินเยอะบางคนอาจจะแบบช่วยเหลือสังคมได้เท่านี้ หรือช่วยคนตาบอดได้เท่านี้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้ว่าไอ้ personal success ของเราเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหม มาดูซิว่าอันไหน ถูกต้อง มันเป็น noun clause ใช่ไหม clause ก็ต้องมีคำเชื่อม มี what มี what มี how how โอเคถูกทุกข้อเลย แล้วมันจะต้องบวกกับประธานและก็ verb เหมือนประโยคทั่วไป อย่างที่พี่บอก clause ก็คือประโยคทั่วๆไป แต่ว่านำมันมาเป็นประโยคย่อย คือเป็นรูปน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะน้องๆ คือไปอยู่ประโยคหลักไม่ได้ เพราะว่ามันมีประโยคหลักอยู่แล้ว ไปอยู่เขาก็จะไป แย่งที่กันตบตีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องแอบมาอยู่เป็นส่วนเสริมของเขาอะไรอย่างงี้ มาดูซิ what is it พี่บอกแล้วว่าใน clause จะเปลี่ยนเป็นทำเป็นประโยคคำถามไม่ได้ what is it นี่เหมือนรายการใช่ไหมเติมประโยคคำถามไปเสร็จแล้วโอเคเลย ไม่ใช่ เราไม่ได้ต้องการประโยคคำถาม What it is ต้องรู้อย่างแน่ชัดว่ามันคืออะไร personal success คืออะไรนี่เกือบถูกเก็บไว้ก่อน How to do how to do นี่ to do นี่ไม่ใช่ นี่เป็น infinitive ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ เพราะเราต้องการคำเชื่อมบวกประธานบวก verb ผิด How is it อันนี้ก็เป็นคำประโยคคำถามเหมือนกันใส่ประโยคคำถาม ใส่เครื่องหมายคำถามปุ๊บเป็นประโยคคำถามได้เลย ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเหลือข้อ 2 จะต้องรู้ให้แน่ชัดว่า know what it is ว่า personal success ที่เราต้องการคืออะไร